ยังอยู่ที่เรื่องราวของขนมต้มนะคะ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ในช่วงของออกพรรษาค่ะ โดยข้าวต้มลูกโยนของวัดท่าไทรค่ะ ประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ ในช่วงของออกพรรษาของตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นอย่างไรติดตามได้ชมในรายงานพิเศษตัวนี้ค่ะ
ข้าวต้มลูกโยนเป็นชื่อขนมอย่างหนึ่ง นิยมทำสำหรับเทศกาลทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษา ในสมัยพุทธกาลตามที่มีกล่าวขาน เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงสู่โลกหลังจากเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่ในชั้นดาวดึงส์และแสดงอภิธรรมเทศนาตลอดเวลาสามเดือน เมื่อถึงวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด คือวันสุดท้ายของการอยู่จำพรรษา จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ประชาชนพากันไปต้อนรับและทำบุญตักบาตรอย่างเนืองแน่น มีชาวพุทธได้คิดค้นการห่อข้าวต้มลูกโยนเพื่อทำบุญ ถือเป็นประเพณีปฏิบัติกันตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน
ห่อข้าวต้มลูกโยนหรือว่าแทงต้มนี้ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระเทพพิพัฒนาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อชูชาติ อดีตเจ้าณจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็อดีต เจ้าวาดวัดพัฒนารามพระรามหลวงอดีตเจ้าวาดวัดท่าไทร ท่านเป็นผู้ริเริ่มนะซึ่งมีคุณโยม ใกล้ๆวัดนะได้มาช่วยกัน ห่อข้าวต้มเพื่อที่จะเอาไปแจก เทศกาลประเพณีชักพระประจำปี ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สำหรับการทำข้าวต้มลูกโยนของวัดท่าไทรในปีนี้ มีประชาชนมากมายช่วยกันทำข้าวต้มลูกโยน มีการคิดสูตรเฉพาะโดยชาวบ้านในตำบล ซึ่งปีนี้มีการใช้ข้าวเหนียวจำนวน สามสิบเก้า ถัง นำมาแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิสดจากมะพร้าว ผัดจนน้ำงวด เติมน้ำตาลให้ออกรสหวาน มัน เค็ม เติมถั่วดำหรือถั่วขาวที่ต้มสุก ผัดให้แห้ง พอหยิบข้าวเหนียวได้ ยกลงพักไว้ให้เย็น จากนั้นนำไปห่อต้มด้วยวิธีการห่อจากใบกระเพาะที่นำมาเตรียมล่วงหน้าไว้ก่อนประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วคลี่ออก รีดให้พอเรียบ ตัดแต่งให้เสมอกัน แล้วม้วนไว้หรือห่อขึ้นรูปสามเหลี่ยม ยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว ขั้นตอนสุดท้ายนำไปนึ่งให้สุก โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็จะได้ขนมต้มหรือข้าวต้มลูกโยน พร้อมที่จะประจำรถพนมพระของวัดท่าไทร นำไปแจกจ่ายผู้มาร่วมบุญออกพรรษา เทศกาลชักพระทอดผ้าป่า และแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
คือชาวบ้านของกลุ่มท่าทองใหม่และก็ ตำบลใกล้เคียง แล้วก็ตำบลที่ว่าเขาอยากร่วม ก็ก็มา ร่วม เอ่อเป็นประจำทุกปีในแรมแปดค่ำแรมแรมหนึ่งค่ำนะ เพราะว่า สืบทอดจากท่าน เจ้าคุณมหาชูชาติ ก็ผมก็ ดำรง ต่อจากท่านปณิธานจากท่านบอกว่าอย่าลืมวัดท่าไทร
ทางเทศบาลตำบลท่าทองใหม่นะคะ ก็เข้ามาสนับสนุนทุกๆปีอยู่แล้ว โดยให้งบประมาณกับทางวัดท่าไทรค่ะ ก็ได้มีส่วนร่วมนะคะ ก็จะเข้ามาก็พาเจ้าหน้าที่ทางเทศบาล แล้วก็คณะผู้บริหารเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันห่อข้าวต้มลูกโยน หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าแทงต้มค่ะ ก็จะ เข้ามามีส่วนร่วมกับชาวบ้านในทุกๆปีอยู่แล้วค่ะ
ประเพณีห่อข้าวต้มลูกโยนได้มีการสืบสานอย่างต่อเนื่องมายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปี เป็นประเพณีได้เพราะชาวพุทธให้ความสำคัญ ร่วมอนุรักษ์สืบสานและสืบทอด ให้เยาวชน ประชาชนรู้จักห่อข้าวต้มลูกโยน ตลอดจนการร่วมสร้างความสามัคคีของประชาชน การร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมศรัทธาของหลายภาคส่วน จนกระทั่งมีคำพูดกันว่า มาร่วมงานชักพระทอดผ้าป่าสุราษฎร์ธานีจนกระทั่งมีคำพูดว่ามาร่วมงานชักพระทอดผ้าป่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว หากไม่ได้กินขนมต้มก็เหมือนกับไม่ได้มาร่วมงาน ธีรพัฒน์เทียมแท้ถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี